ย้อนเวลากลับไปเอ่อประมาณ หกสิบหก ล้านปีก่อนนะครับ โลกเราตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอาณาจักรของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์เลย ที่เราเรียกกันว่าไดโนเสาร์นั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ แต่แล้วเหมือนทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ มีเหตุการณ์ที่เอ่อเรียกว่าการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เกิดขึ้น กวาดล้างพวกมันไปเกือบหมดเลยจากประวัติศาสตร์โลก
เหตุการณ์ เค พี จี ที่นักวิทยาศาสตร์เรียกกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ยุคครีเทเชียสพาลีโอจีน นับว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลย ในประวัติศาสตร์สิ่งมีชีวิตบนโลกเรา
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ก็รวบรวมข้อมูลมาจากหลายที่เลยนะ ทั้งเอ่องานวิจัยที่เขาขุดลงไปในหลุมอุกกาบาตชิกซุลุป บทวิเคราะห์ต่างๆ ทั้งเรื่องอุกกาบาตภูเขาไฟระเบิด แล้วก็เรื่องที่เอ่อทำไมนกถึงรอด แล้วก็แน่นอนเรื่องไดโนเสาร์ที่อีสานบ้านเราด้วย
ค่ะ
เป้าหมายเราก็คืออยากจะคลี่คลายปมปริศนานี้แหละ อะไรคือตัวการกันแน่ แล้วทำไมบางพวกถึงรอดมาได้
ซึ่งการทำความเข้าใจอดีตครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องสนุกๆนะคะ แต่ว่ามันให้บทเรียนกับเราในปัจจุบันด้วย เกี่ยวกับว่าระบบนิเวศมันเปราะบางแค่ไหน เวลาเจอการเปลี่ยนแปลงเร็ว
ครับ เริ่มจากภาพรวมก่อนเลยไหมครับ ตอน หกสิบหก ล้านปีก่อนนี่เอ่อหายนะครั้งนั้นมันไม่ได้เอาไปแค่ไดโนเสาร์ที่ไม่ใช่นก
ๆ ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่นั้น
ยังมีพวกสัตว์เลื้อยคลานทะเลตัวใหญ่ ๆ อย่างโมซาซอร์ เพลซิโอซอร์
อืม พวกนั้นด้วย
แล้วก็พวกเทโรซอร์ที่บินได้อีก
ใช่ค่ะ เรียกว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกตอนนั้นประมาณ สาม ใน สี่ สปีชีส์เลยนะ สูญพันธุ์ไปในช่วงเวลาสั้นๆเอง
โห เยอะมาก
ค่ะ แล้วเหตุการณ์นี้มันก็ทิ้งหลักฐานไว้ชัดเจนมากในชั้นหินทั่วโลกเลย เราเรียกกันว่าขอบเขต เค พี จี เป็นชั้นหินบางๆ ที่มีองค์ประกอบแปลกๆ เหมือนเป็นรอยแผลเป็นที่โลกบันทึกไว้เลยค่ะ
พอพูดถึงสาเหตุคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงเอ่อทฤษฎีอุกกาบาตชนโลกก่อนเลย
ค่ะ สมมุติฐานอัลวาเรส
ครับ ทฤษฎีสองพ่อลูกลุยกับวอเตอร์อัลวาเรสเสนอไว้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เขาบอกว่ามีอุกกาบาตลูกใหญ่มาก ขนาดเป็น สิบ กิโลพุ่งชนโลก หลักฐานเด็ดคือเจอธาตุอิริเดียม เยอะผิดปกติในชั้นหิน เค พี จี ทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ อิริเดียมเนี่ยบนเปลือกโลกเรามีน้อยมากๆ แต่ในอุกกาบาตนี่มีเยอะ การที่เจอมันเข้มข้นในชั้นหินช่วงนั้นพอดี แถมเจอพร้อมกันทั่วโลกอีก มันเหมือนเป็นลายเซ็นเลยค่ะว่ามาจากนอกโลก
แล้วก็มาเจอหลุมอุกกาบาตชิกซูลุปที่หลังด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หลุมใหญ่มหึมาเลย เส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล อยู่ตรงคาบสมุทรยูคาทันเม็กซิโก ซึ่งทั้งอายุทั้งขนาดก็คือเป๊ะเลยกับทฤษฎีนี้
แล้วเหมือนเร็วๆนี้ก็มีหลักฐานที่เอ่อชัดเจนขึ้นไปอีกจากการขุดเจาะใต้ทะเลลึก เขาเจาะลงไปตรงกลางหลุมเลยใช่ไหมครับ เจออะไรบ้างครับ
โห อันนั้นสำคัญมากค่ะ เขาเจาะลงไปในโครงสร้างวงแหวนยอดเขาหรือ peak ring กลางหลุมเลย แล้วก็เจอเออชั้นตะกอนที่มันทับถมลงไปหลังจากชนไม่นาน ในแกนหินตัวอย่างเนี่ย มีชั้นที่เจออิริเดียมเข้มข้นสูงมากๆ สูงสุดนี้ประมาณ หนึ่ง ส่วนในพันล้านส่วนเลยนะ
โอ้โห ในหลุมเองเลย
หลุมเองแบบนี้มันบอกสองอย่าง อย่างแรกคือยืนยันเลยว่าอิริเดียมมาจากเหตุการณ์ชนนี้แหละ แล้วสองคือมันบอกว่าไอสภาพแวดล้อมที่ปั่นป่วนมากๆ ตรงจุดตกกระทบเนี่ยมันต้องสงบลงค่อนข้างเร็ว อาจจะแค่ไม่กี่ปี ไม่กี่สิบปี ถึงจะพอให้ฝุ่นอิริเดียมที่กระจายไปทั่วโลกแล้วเนี่ยตกกลับลงมาสะสมตรงนั้นได้
หืม แล้วตอนชนนี่มันมันเลวร้ายขนาดไหนครับ ผลกระทบ
มันคือหายนะแบบฉับพลันระดับโลกเลยค่ะ พลังงานตอนชนนี้เอ่อมหาศาลกว่าระเบิดนิวเคลียร์เป็นล้านล้านๆลูก เกิดคลื่นความร้อนแผ่ออกไปเผาป่าเป็นวงกว้างสึนามิยักษ์ถล่มชายฝั่ง
อือหือ
แต่ที่ร้ายกว่าในระยะยาวนะคะ คือพวกฝุ่นผงเขม่าวควัน จากการเผาไหม้ หินที่แตกละเอียด แล้วก็มีพวกซัลเฟอร์อีก พวกนี้ถูกส่งขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ ปกคลุมโลกเป็นปีๆ หรืออาจจะหลายปีเลย
บังแสงอาทิตย์
ใช่ค่ะ บังแสงอาทิตย์ เกิดสิ่งที่เรียกว่า ฤดูหนาวจากอุกกาบาตหรือ Impact Winter อุณหภูมิลดฮวบเลย พืชสังเคราะห์แสงไม่ได้ ฝนกรดก็ตกหนัก มหาสมุทรเป็นกรดมากขึ้น
แล้วห่วงโซ่อาหารก็พังหมดสิครับ
พังทลายเลยค่ะ ทั้งบนบกในทะเลพังอย่างรวดเร็วมาก
ฟังดูเหมือนแบบโลกาวินาศจริง ๆ นะครับเนี่ย แต่ว่าอุกกาบาตอาจจะไม่ใช่ผู้ต้องหารายเดียวใช่ไหมครับ เหมือนมีอีกเรื่องใหญ่ ๆ เกิดขึ้นใกล้ ๆ กัน
ใช่ค่ะ มีอีกหนึ่งผู้ต้องสงสัยคนสำคัญก็คือการระเบิดของกลุ่มภูเขาไฟ Deccan Traps ในอินเดีย
Deccan Traps
ค่ะ อันนี้เป็นการระเบิดแบบที่เรียกว่า flood basalt คือลาวามันไหลนองออกมาเยอะมากๆ เป็นช่วงเวลานานเป็นแสนแสนๆปีเลย ซึ่งช่วงเวลาเนี้ยมันคร่อมพอดีก่อนและหลังเหตุการณ์ เค พี จี
โห นานมาก
ค่ะ ลาวานี่ครอบคลุมพื้นที่ในอินเดียตอนนี้กว้างมากๆเลย แต่ที่สำคัญกว่าลาวานะคะ คือก๊าซที่มันปล่อยออกมา โดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู ที่เป็นก๊าซเรือนกระจก แล้วก็ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ เอส โอ ทู
เอางี้ก็แสดงว่าก่อนอุกกาบาตจะมา โลกก็อาจจะแย่อยู่แล้วสิครับ จากภูเขาไฟ
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ
แล้วก๊าซสองตัวนี้มันส่งผลต่างกันยังไงครับ ซี โอ ทู กับ เอส โอ ทู
อย่างรวดเร็ว มีหลักฐานจากฟอสซิลเปลือกหอยแถวแถวขั้วโลกใต้เลยนะ ว่าอุณหภูมิโลกมันสูงขึ้นชัดเจนเลยก่อนที่อุกกาบาตจะชน
ครับ
แต่ในขณะเดียวกัน เอส โอ ทู ที่ปล่อยออกมาเนี่ย ถึงจะทำให้เกิดฝนกรดก็จริง แต่อยู่ในชั้นบรรยากาศมันสะท้อนแสงอาทิตย์ได้ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเย็นลงระยะสั้นๆ ที่เรียกว่าความหนาวเย็นจากภูเขาไฟ สลับกับร้อนระยะยาว
โอ้โห สภาพอากาศก็คือแกว่งไปมาสุดๆ เลยสิครับ
ใช่ค่ะ ผันผวนรุนแรงและรวดเร็วมาก มันสร้างความเครียดกับสิ่งมีชีวิตแบบสุดๆ เลยค่ะ
นั่นก็เป็นไปได้มากเลยสิครับว่ามันไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียว แต่เป็นเหมือน เอ่อ เคราะห์ซ้ำกรรมซัด
ใช่ค่ะ
ที่เขาเรียกว่า one two punch คือโลกกำลังแย่จากภูเขาไฟ และอุกกาบาตก็มาซ้ำ
ถูกต้องค่ะ แนวคิด One Two Punch นี่หลังๆ ได้รับการสนับสนุนมากขึ้นเรื่อยๆ เลยนะคะ คือ Deccan Traps อาจจะทำให้ระบบนิเวศมันอ่อนแอ เปราะบางอยู่แล้ว สิ่งมีชีวิตบางกลุ่มอาจจะเริ่มแย่ เริ่มสูญพันธุ์ไปบ้างแล้ว แล้วพออุกกาบาตชิกสลูปพิ่งมาก็เหมือนเป็นหมัดน็อกปิดเกมยุคไดโนเสาร์ที่ไม่ใช่นกไปเลย
มีอีกประเด็นที่เขาเถียงเถียงๆกันอยู่เหมือนกันครับว่าเออจริง ๆ แล้วเนี่ยก่อนหายนะสองอย่างนี้จะมา ตัวไดโนเสาร์เองอาจจะอยู่ในช่วงแบบขาลงแล้วหรือเปล่า รอวันสูญพันธุ์อยู่แล้ว
อืม อันนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะ มีงานวิจัยที่ผลออกมาต่างกัน บางงานวิจัยเมื่อหลายปีก่อนที่ดูจากรูปแบบความหลากหลายของฟอสซิลก็บอกว่า อัตราการเกิดสปีชีส์ใหม่ของไดโนเสาร์หลายกลุ่มเนี่ย มันน้อยกว่าอัตราการสูญพันธุ์มาสักพักแล้วนะ ก็ดูเหมือนว่าเออพวกมันอาจจะอยู่ในช่วงขาลงจริง
แต่ก็มีงานวิจัยใหม่ ๆ ที่ภาพมันต่างออกไป
ๆ ใช่ค่ะ งานวิจัยที่ใหม่กว่าที่เขาใช้เทคนิคซับซ้อนขึ้น อย่างทำแบบจำลองคอมพิวเตอร์ ดูว่าพื้นที่ที่เหมาะสมกับการอยู่รอดของไดโนเสาร์กลุ่มหลักๆ ในอเมริกาเหนือตอนปลายยุคนั้น อย่างพวก T-Rex Triceratops Hadrosaur อะไรพวกนี้
ครับ
ผลกลับออกมาว่าพวกมันเหมือนจะยังมีพื้นที่ที่เหมาะสมอยู่อีกเยอะเลยนะ แล้วก็อาจจะยังเอ่อรุ่งเรือง ปรับตัวได้ดีอยู่ จนกระทั่งวันสิ้นโลกวันที่อุกกาบาตมาถึงนั่นแหละค่ะ
โห ฟังดูเหมือนเออที่นักบรรพชีวินวิทยาสตีฟ บรูเซตเคยพูดไว้เลยนะครับ ว่าสิ่งที่น่าเศร้าคือไดโนเสาร์มันเหมือนจะมีศักยภาพไปต่อได้ แต่ดันไม่มีโอกาส เพราะอุกกาบาตมาพอดี
อืมอืม
มันเหมือนกับว่าโชคร้ายมากกว่าความอ่อนแอของมันเอง
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะที่จะเป็นแบบนั้น โดยเฉพาะถ้าดูจากหลักฐานใหม่ๆ เหมือนกับว่าเส้นทางวิวัฒนาการของพวกมันถูกตัดจบไปแบบปุบปับ มากกว่าที่จะค่อยๆหายไปเอง
ทีนี้มาถึงคำถามที่ผมว่าหลายคนสงสัยมาก ทำไมในเมื่อนกก็คือไดโนเสาร์กลุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ทำไมพวกมันถึงรอดได้ล่ะครับ ในขณะที่ญาติญาติๆไม่ว่าจะใหญ่จะเล็กตายเรียบเลย
อันเนี้ยเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คำตอบก็คือมันไม่ใช่ปัจจัยแค่อย่างเดียว แต่มันเป็นเหมือนเอ่อชุด combo เป็น survival toolkit รวมๆกันหลายอย่างที่ทำให้นกบางกลุ่มผ่านช่วงนั้นมาได้
มีอะไรบ้างครับชุดคอมโบนี้
อย่างแรกเลยที่สำคัญมากๆ คือขนาดตัวเล็กค่ะ นกส่วนใหญ่ในยุคนั้นตัวเล็กกว่าไดโนเสาร์อื่น ๆ ทำให้ต้องการอาหารน้อยกว่า ซึ่งสำคัญมากในโลกที่อาหารขาดแคลน แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วกว่าด้วย
อ่า ใช่ใช่
ต่อมาก็คือการบิน อันนี้ก็ชัดเจนช่วยให้หนีภัยพิบัติเฉพาะหน้าได้ หรือบินไปหาแหล่งอาหารที่หลบภัยใหม่ ๆ ที่อาจจะยังเหลืออยู่ได้ไกลกว่า
ครับ
แล้วก็มีอีกอันที่สำคัญมากๆ คือจะงอยปากค่ะ
จะงอยปาก
ใช่ค่ะ มีทฤษฎีที่น่าสนใจมากว่า ในโลกหลังหายนะเนี่ยพืชส่วนใหญ่ตายหมด แต่พวกเมล็ดพืชที่มันทนทนตกค้างอยู่ในดิน อาจจะเป็นแหล่งอาหารสำคัญที่ยังพอหาได้ แล้วจะงอยปากเนี่ยมันเหมาะมากกับการขุดคุ้ย จิกกินเมล็ดพวกนี้ มากกว่าฟันแบบไดโนเสาร์อื่น
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ๆ แล้วการไม่มีฟันเนี่ยอาจจะช่วยประหยัดพลังงานในการสร้างด้วยนะคะ
โห เรื่องจะงอยปากนี่น่าสนใจมากเลยครับ เหมือนแบบมีวิวัฒนาการมารับสถานการณ์พอดี
ค่ะ
ค่ะ มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ
มีอีกค่ะ อย่างเช่น ความสามารถในการกินอาหารหลากหลาย คือไม่เลือกกินมาก กินอะไรก็ได้ที่หาได้ ก็จะปรับตัวได้ดีกว่า อัตราการโตที่เร็ว นกสมัยใหม่โตเร็วกว่าไดโนเสาร์ส่วนใหญ่ ทำให้ฟื้นฟูประชากรได้เร็ว พฤติกรรมการเลี้ยงลูก อันนี้ก็น่าสนใจ การที่พ่อแม่ป้อนอาหารลูกในรัง อาจจะช่วยให้ลูกรอดได้มากขึ้น ในช่วงที่อาหารหายาก
ครับ
แล้วก็สุดท้ายปฏิเสธไม่ได้เลยคือ โชคค่ะ
<laughs> ฮ่าฮ่าอันนี้สำคัญ
ใช่ค่ะ ต่อให้มีคุณสมบัติครบ แต่ถ้าบังเอิญไปอยู่ผิดที่ผิดเวลา ใกล้จุดตกเป๊ะๆ ก็คงไม่รอดเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ใช่ว่านกทุกชนิดรอดใช่ไหมครับ ตอนนั้น
ไม่ใช่เลยค่ะ ยุค Cretaceous นี่นกหลากหลายมาก มีกลุ่มนกโบราณเยอะแยะเลย อย่างกลุ่ม Enantiornithes ที่เยอะมากในยุคนั้น หรือพวกนกน้ำมีฟัน Hesperornithes พวกนี้คือสูญพันธุ์เรียบไปพร้อมไดโนเสาร์อื่น ๆ เลย
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ คาดกันว่าน่าจะมีนกแค่ไม่กี่สายพันธุ์เอง อาจจะแค่ สามถึงยี่สิบ ชนิดทั่วโลกที่รอด K P G มาได้ แล้วพวกหยิบมือเดียวเนี่ยแหละค่ะ คือบรรพบุรุษร่วมของนกเป็นหมื่นๆ ชนิดในปัจจุบันนี้
โห จากหยิบมือเดียวกลายเป็นหมื่นชนิดสุดยอดเลย ทีนี้จากเรื่องระดับโลก ลองย้อนกลับมาดูที่บ้านเราบ้างครับ การที่เราคุยกันว่าโลกตอนนั้นมันมีไดโนเสาร์หลากหลายยังไงก่อนจะเกิดหายนะเนี่ย ฟอสซิลที่เจอที่อีสานบ้านเราเนี่ย ช่วยให้เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่า แถวนี้เคยอุดมสมบูรณ์มาก
ใช่เลยค่ะ ภาคอีสานเรานี่ถือเป็นเหมือนหน้าต่างบานสำคัญเลยนะ ที่เปิดไปสู่โลกไดโนเสาร์ มีการค้นพบชนิดใหม่ของโลกเยอะมากที่นี่ ซึ่งมันช่วยเติมเต็มภาพก่อนการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ได้ดีมาก
ๆ มีตัวเด่นๆอะไรบ้างครับที่อยากจะแนะนำ
โอ้โห เยอะเลยค่ะ เอาที่เด่นๆนะคะ ก็เช่น ภูเวียงโกซอรัส สิรินทอเน อันนี้เป็นซอโรพอด หรือไดโนเสาร์กินพืชคอยาวตัวแรกของไทยเลย พบที่ภูเวียงขอนแก่น บอกเราว่ามีไดโนเสาร์ยักษ์กินพืชอยู่แถวนี้เมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน
ครับ ได้รับพระราชทานนามด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสยามโมไทรานัส อีสานเอนซิส ฉายาทรราชแห่งสยาม
ตัวนี้เท่มาก
ค่ะ เป็นนักล่าขนาดกลางจากขอนแก่น
จริง
ที่อาจจะเป็นญาติญาติๆหรือบรรพบุรุษยุคแรก ๆ ของ T-Rex เลยนะ
โห
แสดงว่ามีสายวิวัฒนาการนักล่าสำคัญอยู่ที่นี่ แล้วก็มีอีสานโนซอรัส อัธวิพัชชี จากชัยภูมิ ตัวนี้พิเศษมากเพราะเป็นซอโรพอดที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยเจอมา อายุต้อง สองร้อยสิบ ล้านปียุคไทรแอสซิกนู่นเลย
เก่าขนาดนั้นเลย
ค่ะ บอกว่าไดโนเสาร์อยู่บนแผ่นดินนี้มานานมาก แล้วก็มีสยามแรปเตอร์สุวัติ อันนี้นักล่าฟันฉลามตัวใหญ่จากโคราชยาว แปด เมตรเลยนะ อยู่ในกลุ่มคาคาดอนทอซาเรียที่เจอกันทั่วโลก แล้วก็ตัวล่าสุดเลยมินิโมเคอร์เซอร์ภูน้อยเอนซิส นักวิ่งตัวจิ๋วแห่งภูน้อยจากกาฬสินธุ์เป็นไดโนเสาร์กินพืชตัวเล็กๆ ที่เจอกระดูกเกือบครบสมบูรณ์เลยค่ะ ช่วยให้เห็นว่ามีไดโนเสาร์เล็กๆด้วย
โอ้โห ฟังดูแล้วอีสานนี่คือขุมทรัพย์ไดโนเสาร์จริง ๆ นะครับเนี่ย การค้นพบพวกนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องวิชาการเนาะ แต่มันทำให้เราเห็นภาพเลยว่า โลกก่อนที่จะเกิด เค พี จี เนี่ย มันมีชีวิตชีวาขนาดไหนบนแผ่นดินไทย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังต่อยอดไปเป็นแหล่งเรียนรู้ดีๆ อย่างพิพิธภัณฑ์สิรินธรหรือที่แหล่งขุดค้นภูน้อยที่กาฬสินธุ์ให้เราได้ไปดูกันด้วย
ถูกต้องค่ะ มันทำให้เรื่องการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่มันดูใกล้ตัวเรามากขึ้น พอรู้ว่าตรงที่เรายืนอยู่เนี่ย ก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนั้นมาก่อน
ครับผม สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าการปิดฉากยุคไดโนเสาร์เมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน มันน่าจะเป็นผลจาก เอ่อ เรียกว่าเป็น perfect storm เลยไหมครับ
อืม น่าจะประมาณนั้นค่ะ
คือมีทั้งภูเขาไฟ Deccan Traps ระเบิดทำให้โลกปั่นป่วนอยู่แล้ว
ค่ะ ระบบนิเวศอ่อนแอลง
แล้วก็โดนอุกกาบาตชิกซูลุปเข้ามาซ้ำ เป็นหมัดน็อกสุดท้าย
ใช่ค่ะ แต่ในความมืดมนนั้นก็ยังมีความหวัง ยังมีผู้รอดชีวิต โดยเฉพาะบรรพบุรุษของนกในปัจจุบัน ที่มีเอ่อชุดเครื่องมือทางวิวัฒนาการหลายอย่าง ทั้งตัวเล็ก บินได้ มีจะงอยปาก แล้วก็มีโชคด้วย ช่วยให้ผ่านวิกฤตมาได้ แล้วก็วิวัฒนาการต่อมาจนรุ่งเรืองในปัจจุบัน
ครับ และบทเรียนสำคัญที่เราได้จากอดีตครั้งนี้ โดยเฉพาะเรื่องผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแบบเร็วๆ รุนแรง
อันนี้สำคัญมากค่ะ มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจที่ดังมากๆสำหรับยุคเราตอนนี้ ที่เรากำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากมนุษย์ ในอัตราที่เร็วมากๆ ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์โลกยุคหลังๆ มันแสดงให้เห็นเลยว่า โลกกับสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันเปราะบางกับการเปลี่ยนแปลงที่เราเร็วแค่ไหน ประวัติศาสตร์สอนเรามาแล้วนะคะ ด้วยบทเรียนราคาแพงมาก
ครับ สุดท้ายนี่อยากจะลองทิ้งคำถามให้คุณผู้ฟังเออลองไปคิดกันเล่น ๆ ดูนะครับว่าถ้าเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อนเนี่ยอุกกาบาตลูกนั้นมันเกิดเฉียดไป หรือภูเขาไฟมันไม่ได้ระเบิดแรงขนาดนั้น โลกเราวันนี้จะเป็นยังไง เราอาจจะได้เห็นไดโนเสาร์ที่ไม่ใช่นกเดินอยู่กับเราไหม หรือมันจะวิวัฒนาการไปเป็นแบบอื่น
เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่เปิดจินตนาการได้ไม่รู้จบเลย เก็บไปคิดเป็นการบ้านกันดูนะครับ แล้วกลับมาพบกับการเจาะลึกเรื่องราวน่ารู้อื่นๆกันใหม่ ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ